หายไปไหนแล้วว่าเห็นสองคนไหมครับลุกควนหน่อยครับสวัสดีครับพ huh? ี่เห็นลูกสาวสองคนเมื่อกี้วะทานข้าวให้อร่อยนะครับยังใคอยู่ไหมาใช่วยเสียงเองดีดังอ่ะิน้ยเังใครยังไม่้อ่ะ เนยเนยมาเนเมื่อกี้เสียงใครอ่ะที่จะเนเนยมาเนี่ย